สวัสดีค่ะทุกคน เป็นคลิปที่สามแล้วที่อัดในวันนี้ <laughs> เหนื่อยนิดนึงเออนะคะ วันนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ F รีวิวน้อง Lady Dior นะ วันนี้ ก็จะมาทำให้ดูว่า F เก็บน้องยังไงนะคะ ในช่วงที่ F ไม่ได้ใช้งานเนี่ย เก็บยังไงไม่ให้น้องเสียทรง เก็บยังไงให้น้องแบบอยู่ยงคงกระพันนะ ก็เหมือนเดิมจะมีอุปกรณ์ นี่ไม่ได้เยอะมากนะคะ มาให้ดูก่อนว่า F ใช้อะไรบ้างนะ เริ่มแรกก็แน่นอนเป็น bubble มากมาย <laughs> bubble นะ ก็แล้วแต่ว่าใช้อะไรแบบไหนนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้เป็นพวกผ้า หรือกระดาษหนังสือพิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็น bubble นะ อ่าสองก็คือ นี่ถุงเก็บชามนั่นเองนะคะ แล้วก็หมดแล้วสามก็คือน้องริบบิ้นนะอืมแล้วก็สี่ก็คือถุงผ้านั่นเอง แล้วก็ขาดไม่ได้ <laughs> บอกจะหมดจะหมดหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> มีเพิ่มมาเรื่อยๆนะ ก็คือน้องคนนี้เป็นน้องกันชื้นนั่นเองนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยว่า F เก็บยังไงบ้างนะคะอ่าขออนุญาตวางถุงผ้าไว้แบบนี้ ก่อนอื่นก็น้องมาพร้อมสายแบบนี้ใช่ไหมเวลาเก็บอ่ะ F ก็จะถอดสายออกอืมไม่เก็บสายแบบห้อยไว้แบบนี้นะคะ อ่าก็ถอดสายออก นะแล้วก็ม้วน ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ ไม่ได้ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมาย <laughs> นะ แล้วก็เอาใส่ไว้ด้านในเลยทุกคน ซึ่งด้านในของ F เนี่ย F ใส่ตัว นี้ไว้ด้วย Organizer ไว้ด้วย อย่างที่ F รีวิวไว้คลิปที่แล้วนะคะ ว่ามันช่วยเรื่องของการดันทรงด้วย มันช่วยเรื่องของความสะอาด แล้วก็ช่วยเรื่องของการ organize ของด้วย F ก็จะใส่ ตัวสายลงไปด้านล่างแบบนี้เลยนะ นี่ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มใส่ bubble เลยนะ ซึ่งการใส่ bubble กับน้องเนี่ย จะค่อนข้างแบบไอ้นี่นิดนึงอ่ะ คือน้องอ่ะ ปากมันแคบใช่ไหม มันอาจจะแบบยัดทีนึงไม่ได้เยอะทุกคนต้องค่อยๆยัดนะ นะคะ ก็จะใส่ไปทีละเล็กละน้อยแบบนี้ ใส่เข้าไป พยายามจะไม่แบบ เป็นก้อนใหญ่มากนะคะ แต่ว่าใส่เข้าไปให้มันดันทรงได้พอดีพอดีนะคะ เพราะว่า Lady Dior จะสวย ก็คือเป็น Lady Dior ที่ยังทรงสวยอยู่ใช่ไหมล่ะนะ ฉะนั้นเรื่องของทรงเนี่ย F ก็จะซีเรียสเป็นพิเศษนะคะ ขออนุญาตวางทำไม่ถนัด คือเอฟจะใส่จนมันพอดีพอดี แต่ก็ไม่ไม่ให้แน่นเกินไปนะคะ แน่นเกินไปก็ไม่โอเค นะ แบบนี้นี่จนมัน พอดีที่ปากกระเป๋าแบบนี้นั่นเอง ซึ่งถามว่าเอฟปิดซิปไหมไม่ปิด อืม มันจะได้มีการระบายอากาศนิดนึงนะคะ ก็จะไม่ปิดซิป นะ อ่า ก็จะดันทรงได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาน้องคนนี้นี่ เป็นถุงใส่ชามนะ ก็ใส่เข้าไปค่ะ คือถามว่าไม่ใส่เป็นอะไรไหมก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก <laughs> แต่ว่าเพื่อความสบายใจเพื่อความแบบรู้สึกว่าแบบเออโอเค ต่อสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่อนข้างเป็นคนโรคจิตนิดนึง ก็ใส่เข้าไปนะคะ ให้น้องแบบเอออยู่ในที่ของน้องอ่ะแล้วก็จะผูกหรือไม่ผูกเนี่ยก็แล้วแต่แต่เอฟก็จะผูกไว้หลวมๆนิดนึงอ่าไม่ให้น้องหลุดลงมาว่างั้นเถอะนะคะ อ่าแบบนี้นี่นะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย อย่างที่เอฟเคยบอกว่าหูเนี่ยหูมันจะแบบแบะลงมาง่ายใช่ไหมเนี่ยแบบจับนิดนึงมันก็แบะลงมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอฟจะใช้ริบบิ้นคนนี้นะ เป็นริบบิ้น Dior ที่เขาให้มานั่นแหละทุกคน ผูกไปด้วยนะ ผูกบนหู ก็จับให้มันแบบพอดีพอดีกันนี่ จับให้มันพอดีพอดีกันแล้วก็ผูกเลยค่ะ ผูกโบตามปกติเออ ผูกโบสวยไม่สวยไม่มีผล <laughs> พยายามจะผูกให้มันสวยให้มันแบบดูแบบเอ้ยเหมือนออกช็อปนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ก็จับไว้อย่างนี้นิดนึง นะคะ ประมาณนี้ นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ทุกคนนะ ด้านในก็ใส่ bubble ไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็ห่อชามไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงหูเนี่ยก็ผูกไว้ให้ตั้งตรงนะ แล้วก็ใส่ถุงผ้าเลยจ้ะ ง่ายมาก <laughs> ขั้นตอนไม่ได้เยอะเท่าใบอื่น นะคะ ถ้าเกิดใครเคยดูตัวขั้นตอนการเก็บของแบบ Chanel เอ่อ Classic Small หรือว่าแบบ จี เอส ที หรือ Jumbo ของ F เนี่ยก็ จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างเยอะกว่านี้ <laughs> ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อย่าลืมใส่ bubble ลงไปด้วย ไม่ใช่ bubble อะไรอ่ะ กันชื้น <laughs> เรียกผิดเรียกถูกนะ ก็จับน้องให้มันพอดีกัน แล้วก็รูดปิดนี่ แบบนี้นะคะ ก็ง่ายไหม <laughs> ง่ายมากแหละ เอาจริงนะ แต่อยากมาแชร์ให้ทุกคนรู้นะคะว่า F เก็บประมาณไหน ซึ่งถามว่าเวลา F เก็บอะ F F วางนอนไหม ไม่ได้วางนอนนะทุกคน เพราะ F กลัวว่าถ้าวางนอนอะไอตัวหู ตัวหูจับเนี่ย มันจะแบบน้ำหนักเทไปทางด้านหลังเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ได้วางนอนนะ ก็จะวางตั้งไว้แบบนี้ตามปกติ นะ ก็ไม่ได้มีผลใดๆแล้ว เพราะว่าด้านในเราก็ดันทรงไว้ดีแล้ว หูเราก็ผูกไว้แล้ว <laughs> เรากันไว้แล้วทุกอย่างนะ ฉะนั้นการเก็บประมาณเนี่ย เอฟว่าเพียงพอแล้วนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสงสัยว่าแบบเออ เอฟเก็บยังไงอะไรยังไงก็คือแบบนี้นั่นเอง แล้วก็ตั้งไว้ในตู้ตามปกติเลยนะคะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเป็นคลิปสั้นๆของวันนี้นะคะแค่อยากมาแชร์วิธีการเก็บนะวิธีการรักษานะคะตามปกติที่เอฟเคยมาแชร์ทริคต่างๆในการใช้กระเป๋ากันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะมีอะไรเดี๋ยวเอามาแชร์กันอีกไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ